สรอะสระ อิ ข้อที่หนึ่งสรอะสระ อิ มออีมี สอเอียงงอเสียง สออะนอสั่นไม่โทสั้น ขอเอียนนอเขียน วอไอไวไม่โทไว้ หอรออะงอหลัง พอยออะยอพยัญชอนออะชนะ ตอโอนอตนไม่โทต้น ชอเอนนอเชนไม่เอกเช่น บออิบิ ตออิติ รออิริพยัญใหญ่ ข้อที่สองคออำคำ ทออีทีไม่เอกที่ ชอไอชัยไม่โทใช้ สอรออะสระ อิ รอแอะและ มออีมี ตออัวตัว สออะสะ กอโอดอกด ชอเอนนอเชนไม่เอกเช่น บออินอบิน ตัวนอเป็นตัวสะกดนะคะ ตออิดอติด ดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ รออิบอริบ บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ เออิออกเสียงสระเออ ตอเออมอเติม สอรออะสระ อิ บอโอนอบน พอยออะยอพยัญชอนออะชนะ ตอโอนอตนไม่โทต้น รอแอะแระ หออะดอหัด ออานออานไม่เอกอ่าน กออะกะ ปออิปิ กะปิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ ปออิปิ ตออิติ ปิติ มออะมะ รออิริ มะลิ บออิบิ ดออาดา บิดา วออิวิ ชออาชา วิชา พออิพิ ทออีที พิธี ลออิริ กอเอเก ลิเก ดออิดิ ชออะนอฉัน ดิฉัน นออินิ ทออานอทาน นิทาน นออานา ลออิริ กออากา นาลิกา ออมออม สออินอสิน ออมสิน ทบทวนอีกรอบนะคะ กะปิ กะทิ ปิติ มะลิ บิดา วิชา พิธี ลิเก ดิฉัน นิทาน นาฬิกา ออมสิน ขออีดอขีด สอเอนอเส้นไม่โทเส้น ยอโองอโยง คออำคำ หอไอไหไม่โทให้ ตอลอโองอตรง กออะบอกับ พออาพอภาพ ตออตอไม่เอกต่อ ปอไอไป นออีนีไม่โทนี้ ขีดเส้นโยงคำให้ตรงกับภาพต่อไปนี้ เราอ่านคำก่อนนะคะชออิงอฉิงไม่เอกฉิง ลออิงอลิง สออิบอสิบ หออินอหิน คอรอเอืองงอเครือง ไม่เอกเครื่อง บออินอบิน ทวนค่ะ ชิง ลิง สิบ หิน เครื่องบิน 10นะคะ ภาพชิงค่ะ เครื่องบินนะคะ ลิงค่ะ หินนะคะ เออียอออกเสียงเอียนะคะ ขอเอียนนอเขียน หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ หอไอไหไม่โทให้ ทออูกอถู ตอองอตองไม่โทต้อง เขียนใหม่ให้ถูกต้องนะคะ นี่ภาพใบไม้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นพยัญชนะไทยนะคะ เป็นบอนะคะ บอ อิ ดอ บิดนะคะ บอ อิ ดอ บิด ต่อไปนะคะ ภาพขอไข่ก็แทนพยัญชนะเป็นขอนะคะ ขอ อิ งอ ขิง ขอ อิ งอ ขิงนะคะ ตอนนี้แทนตัวรอนะคะ รอ อิ มอ ริมนะคะ รอ อิ มอ ริมนะคะ นี่ภาพผอพึ่งนะคะ ผอ อิ ดอ ผิด พอ อิ ดอ ผิดนะคะ ต่อไปรูปภาพเป็นหอหีบนะคะ หอ อิ วอ หิว หออิวอหิวนะคะภาพช้างนะคะ ชอ อิ ดอชิด ชออิดอชิด ต่อไปนะคะภาพจอจานนะคะออกเสียงว่าจอ อิ กอจิกนะคะจออิกอจิกค่ะต่อไปภาพควายนะคะ คอ อิ วอคิวไม่โทคิ้วคออิวอคิวไม่โทคิ้วต่อไปภาพอะไรคะภาพลิงออกเสียงว่าลอนะคะ ลอ อิ งอลิงนะคะลออิงอลิงต่อไปค่ะภาพหนูนะคะออกเสียงว่านอนะคะนอ อิ วอนิว ไม่โทนิ้วนะคะนออิวอนิวไม่โทนิ้วต่อไปนะคะภาพเด็กนะคะออกเสียงดอค่ะดอ อิ บอดิบนะคะดออิบอดิบ ภาพจานนะคะออกเสียงจอค่ะจอ อิ มอ จิม ไม่โทจิ้ม จออิมอจิมไม่โทจิ้มต่อไปนะคะรูปภาพไก่นะคะออกเสียงว่ากอค่ะ กอ อิ นอ กินนะคะกออินอกินต่อไปค่ะภาพช้างนะคะออกเสียงว่าชอ อิ นอ ชิน ไม่โทชิ้นชออินอชินไม่โทชิ้น เออียอคือสระเอียนะคะขอเอียนอเขียนคออำคำ หอมอไอไหมไม่เอกไหม หอไอไหไม่โทให้ทออูกอถูกตอองอตองไม่โทต้อง เขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เราจะแทนตัวสะกดที่เป็นภาพเปลี่ยนเป็นพยัญชนะนะคะ กออินอกินนะคะกอ อิ นอกินนะคะกออินอกินต่อไปนะคะตัวสะกดเป็นภาพงองูออกเสียงว่างอนะคะพออิงอพิงนะคะ พอ อิ งอพิงนะคะพออิงอพิงค่ะต่อไปนะคะ ภาพเป็นมอม้าออกเสียงว่ามอนะคะชออิมอชิม ชอ อิ มอ ชิม ชออิมอชิมนะคะ ตัวสะกดเป็นภาพไก่นะคะออกเสียงว่ากอนะคะจออิกอจิก จอ อิ กอจิก จออิกอจิกค่ะต่อไปภาพเด็กนะคะออกเสียงว่าดอนะคะนออิดอนิด นอ อิ ดอนิดดออินอดิดต่อไปนะคะภาพงองูนะคะออกเสียงว่างอนะคะลออิงอลิง ลอ อิ งอลิงนะคะต่อไปภาพงูเหมือนเดิมนะคะออกเสียงว่างอเหมือนเดิมค่ะพออิงอผิงนะคะ พอ อิ งอผิงนะคะภาพบอใบไม้ออกเสียงว่าบอนะคะดออิบอดิดอ อิ บอดิดออิบอดิต่อไปนะคะตัวสะกดคือภาพงองูออกเสียงว่างอนะคะยออิงอยิง ยอ อิ งอยิงนะคะยออิงอยิงภาพเลยคะภาพดอเด็กเหมือนเดิมนะคะออกเสียงว่าดอค่ะปออิดอปิด ปอ อิ ดอปิดนะคะปออิดอปิดต่อไปภาพเด็กนะคะออกเสียงดอเหมือนเดิมค่ะคออิดอคิด คอ อิ ดอคิด คออิดอคิดต่อไปนะคะเด็กเหมือนเดิมนะคะออกเสียงดอเหมือนเดิมค่ะมออิดอมิด มอ อิ ดอมิด มออิดอมิดนะคะดอเด็กออกเสียงดอนะคะตออิดอติดค่ะ ตอ อิ ดอติดนะคะตออิดอติด บอใบไม้ออกเสียงบอนะคะสออิบอสิบ สอ อิ บอสิบ สออิบอสิบภาพนอนหนูออกเสียงนอค่ะ บอ อิ นอบินนะคะบออินอบินนะคะงองูเป็นตัวสะกดออกเสียงงอนะคะปออิงอปิงไม่โทปิ้ง ปอ อิ งอ ปิง ไม่โทปิ้ง ปออิงอปิง ไม่โทปิ้ง เออิออกเสียงสระเออนะคะ ตอเออมอเติม คออำคำ ทออีทีไม่เอกที่ ชอไอชัยไม่โทใช้ สอรออะสระอิ นอไอใน ชอองอชองไม่เอกช่อง วออางอวางไม่เอกว่าง หอไอไหไม่โทให้ หอมออเหมาะ สอโอมอสม เติมคำที่ใช้สระอิในช่องว่างให้เหมาะสม ข้อที่1นะคะ ปออิปิ ตออิติ ขอแองอแข่งไม่เอกแข่งมีคำว่า ปอเอียววอเปียว ไม่โทเปรี้ยวนะคะ ปิติแข่ง เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวดีคะ ต้องวิ่งนะคะ วอ อิ งอ วิง ไม่เอกวิ่ง ปิติแข่งวิ่งเปรี้ยวนะคะ ข้อที่2ค่ะ มออามา ลออีลี ดออูดู คอรอเอืองอเคืองไม่เอกเครื่อง มาลีดูเครื่อง เครื่องอะไรดีคะ ต้องเป็นคำว่าบินนะคะ บอ อิ นอ บินนะคะ อ่านทบทวนค่ะ มาลีดูเครื่องบินนะคะ ข้อที่3นะคะ ชออะนอฉัน มออีมี งอเอินนอเงิน บออาทอบาท คำที่ควรเติมคำว่า10นะคะ สอ อิ บอ 10 ฉันมีเงิน10บาท ข้อที่4นะคะ นอโอกอนก ตออัวตัว หอนออนอหนอน คำที่ควรมาเติมคำว่าจิกนะคะ จอ อิ กอ จิก นกจิกตัวหนอน ข้อที่5ค่ะ ตอโอนอตนไม่โทต้น มอไอไมไม่โทไม้ ขออึนอขึนไม่โทขึ้น บอโอนอบน พออือนอพื้นไม่โทพื้น ควรเติมคำว่าดินนะคะ ดอ อิ นอ ดิน ต้นไม้ขึ้นบนพื้นดิน ข้อที่6ค่ะ ชออาชา ลออีลี หอเอนอเห็น ปออีนอปีน ตอโอนอตนไม่โทต้น มอไอไมไม่โทไม้ ควรเติมคำว่าลิงนะคะ ลอ อิ งอ ลิง ชาลี เห็นลิงปีนต้นไม้นะคะ ข้อที่7นะคะ นอองอนองไม่โทน้อง มออีมี กรออะกระ ปออุกอปุก ออมออม ควรเติมคำว่าสินนะคะ สอ อิ นอสิน น้องมีกระปุกออมสินข้อที่8นะคะรอเอาเรามอไอไม่ไม่เอกไม่รอเอ็นนอเลนไม่เอกเล่นปออาปากออนอกรไม่โทก้อนเราควรเติมคำว่าหินนะคะหอ อิ นอหิน เราไม่เล่นปาก้อนหินค่ะข้อที่9ค่ะนอองอนองไม่โทน้องชออบอชอบกอไอไก่ไม่เอกไก่ยออางอยางไม่เอกย่างควรเติมคำว่ากินนะคะ กอ อิ นอกินน้องชอบกินไก่ย่างข้อที่10ค่ะ คออุนอคุณมอแอแมไม่เอกแม่ปอรออะประตออูตูควรเติมคำว่าปิดนะคะ ปอ อิ ดอปิด คุณแม่ปิดประตู ขออีดอขีดสอเอ็นนอเซนไม่โทเส้นตอไอไตไม่โทใต้คออำคำทออีทีไม่เอกที่ปอรออะประ สอโอมอสมสอรออะสระอิ ขีดเส้นใต้คำที่ประสมสระอิ อย่าลืมนะคะสระอิจะมี2แบบนะคะเช่นจออิจิ กับจออิ มีตัวสะกดนะคะจออิกอจิกเวลาขีดเส้นใต้เราต้องดูดีๆนะคะว่ามีแบบที่1และแบบที่2ด้วยนะคะดออูดูซออิซิ ปออิปิ ตออิติ มออะมะ ลออิลิ นออะนอนันไม่เอกนั่น ดูซิปิติมะลินั่น ประโยคนี้มีคำไหนที่เป็นสระอิบ้างคะ มีคำว่าซออิซิ ปออิปิ ตออิติ ลออิลินะคะประโยคต่อไปค่ะชออวยยอช่วยไม่เอกช่วยชออะนอฉันกอเอกบอเก็บลออยอร้อยไม่โทร้อยมออามาลออะยอไลสออวยยอสวยช่วยฉันเก็บร้อยมาลัยสวยประโยคนี้มีไหมคะ ไม่มีคำไหนใช้สระอินะคะต่อไปค่ะนออกกอนก บออินอบินลอเอ็นนอเลนไม่เอกเล่นลอโอมอลมสออำสำรออวยยอรวยนกบินเล่นลมสำรวยมีคำไหนบ้างคะ มีคำว่าบินนะคะมีตัวสะกดนอหนูนะคะบออินอบิน ประโยคต่อไปนะคะหอเอกนอเห็นลออีงอลิงกออีนอกินกอลออวยยอกลวยไม่โทกล้วยวอองอวองไม่เอกว่องวอไอไวมีคำไหนบ้างคะมีคำว่าลิงนะคะลออีงอลิงงอเป็นตัวสะกดนะคะกออีนอกินนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะกอไอไก่ไม่เอกไก่จออีกอจิกตออัวตัวหอนออนอนอนวออีงอวิงไม่เอกวิ่งหอนออีหนีไก่จิกตัวหนอนวิ่งหนีมีคำไหนบ้างคะ มีคำว่าจออีกอจิกกอเป็นตัวสะกดนะคะ วออีงอวิงไม่เอกวิ่งค่ะงอเป็นตัวสะกดค่ะ ประโยคต่อไปนะคะฟออึกอฝึกจออีตอจิตคออีดอคิดดออีดีกออะนอกันหอมอไอไหม ฝึกจิตคิดดีกันไหมมีคำไหนบ้างคะ มีคำว่าจิตนะคะจออีตอจิตตอเป็นตัวสะกดนะคะคออีดอคิดค่ะดอเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ มอไอไมไม่เอกไม่คออีดอคิดปอองอปองรออายอรายไม่โทร้ายพออูผูไม่โทผู้ดอไอใด ไม่คิดปองร้ายผู้ใดมีคำไหนบ้างคะ มีคำว่าคิดนะคะคออีดอคิดดอเป็นตัวสะกดค่ะประโยคสุดท้ายนะคะมอเอตอเมตตออาตากออะนอกันวอไอไวไม่โทไว้ทอเออดอเถิดอเอยอเอยเมตตากันไว้เถิดเอยประโยคนี้มีไหมคะ ไม่มีนะคะจบแล้วค่ะ